สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับมื้อนี้กับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ มาอัปเดตแตงกวาของเราครับมื้อนี้ อายุสิบห้ามื้อครับ ก็เริ่มออกหนวดนะครับสิบห้ามื้อ ห้ามื้อเริ่มออกหนวด ความคืบหน้าเป็นจั่งใด มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่า <coughs> อายุสิบห้ามื้อความคืบหน้าเป็นจั่งใดมาเบิ่งพี่น้อง หนวดก็ยาวแล้วครับพี่น้อง ใบก็เขียวครับหญ้าก็ขึ้นฝนตกครับ ฝนก็เพิ่งตกเช้าเมื่อกี้นี่ครับ บายๆ มื้ออื่นผมก็สิฉีดยาให้มันครับ เพราะผมฉีดมื้อเว้นมื้อครับช่วงนี้ ช่วงสิบถึงยี่สิบมื้อผมจะฉีดปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน ให้มื้อเว้นมื้อครับช่วงนี้ช่วงอ่อนแอเราต้องฟ้าวดูแลครับช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ ฟ้าฝนก็ <coughs> มาบ่อยครับ หน้าฝนนี่เฮ็ดยากแหน่ครับหน้าฝน คันสิว่าหน้าฝนก็บ่แม่นดอกมันเทื่อก็แดด เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อเช้าผมก็ใส่ปุ๋ยทางดินไปครับมื้อเช้านี้ สิบห้ามื้อครับใบบักใหญ่ครับสิบห้ามื้อ ครับโอ้พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาติ เขียวเขียวปื้อๆเลยพี่น้อง การดูแลรักษาช่วงนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง <coughs> ก็มี ยาป้องกันเชื้อราครับ ยาป้องกันแมลง แล้วก็ปุ๋ยครับ ฮอร์โมนครับ ฉีดมื้อเว้นมื้อครับช่วงสิบถึงยี่สิบมื้อคันดูแลได้นี่จั่งใดก็ใหญ่ครับใหญ่แน่นอนครับ มันย่างเบิ่งเช้าเบิ่งแลงครับพี่น้อง ถามว่าผมฉีดอิหยังอยู่ตอนนี้ผมก็ฉีด ปุ๋ยเกล็ดครับพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ด ยี่สิบห้าห้าห้าครับ ยี่สิบห้าห้าห้าก็แคลเซียมโบรอน ยาป้องกันเชื้อรา ยาฆ่าแมลงครับยาป้องกันแมลง แล้วก็ฮอร์โมนครับฮอร์โมนผมก็ใช้ฮอร์โมนขวดสำเร็จครับซื้อมาครับ ขวดสี่สิบบาทครับ ฮอร์โมนอิหยังก็ได้ครับบ่ต้องหาแต่เฮ็ดตามผมก็ได้ แต่ว่าถ้าบอกเขาว่าเอาฮอร์โมนพืชฮอร์โมนผักแหน่เขาก็จัดให้แล้วครับ นี่ครับใบมันใหญ่ดีครับพี่น้องที่ผมใหญ่กว่าฝ่ามือครับพี่น้อง เขียวใหญ่ดีครับพี่น้อง หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องหญ้าก็ได้ ฝนตก ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุด ตกล้อหญ้าครับ สามแถวครับ สามแถวสิบห้ามื้อครับแปลงนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิพาไปเบิ่งแปลงในครับ แปลงนั้นไร่กว่าๆครับยี่สิบแถวครับแปลงนั้น กำลังได้ ห้าหกมื้อครับกำลังโผล่ครับ กำลังได้สามสี่ใบครับแปลงนั้น แต่ว่าผมบ่เฮ็ดหยังครับตัวนั้น พอมันครบสิบมื้อปึ๊บผมจั่งสิเริ่มดูแลครับ ผมปลูกแตงสูตรของผมครับ พอมันครบสิบมื้อผมจั่งสิเริ่มฉีดปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน ฉีดยาป้องกันเชื้อราครับ ถ้ามันครบสิบมื้อ ช่วงแต่ว่าพอมันได้เจ็ดมื้อปึ๊บ ผมสิใส่ปุ๋ยทางดินเลยครับ ถ้ามันได้เจ็ดมื้อปึ๊บ พูดถึงอันที่ปลูกใหม่ครับ ถ้าได้เจ็ดมื้อนี่ผมสิใส่ปุ๋ยทางดินปึ๊บ แล้วก็ครบสิบมื้อผมก็สิเริ่มฉีดปุ๋ยฉีดยาครับ สิบมื้อถึงยี่สิบมื้อนี่ฉีด มื้อทุกมื้อแฮ่งดีครับพี่น้องฉีดทุกมื้อแฮ่งดีคันไผเฮ็ดได้ แต่ผมฉีดมื้อเว้นมื้อเอาครับ ฉีดก็อย่าใส่หลายครับใส่น้อยน้อยเพราะว่าให้มันกินเรื่อยเรื่อยครับ กินมื้อละน้อยกินทุกมื้อครับมันก็เลี้ยงใหญ่เร็วครับ นี่ คือตัวนี้เพิ่นก็ขึ้นเป็นศอกแล้วครับเครือ มันสมบูรณ์ขึ้นเป็นศอก ผมก็บ่ได้ใส่ ปุ๋ยยูเรียครับรอบนี้เพราะว่าฝนมันตก บ่อยอยู่ครับผมก็เลยบ่ใส่ผมย้านมันบ้าใบ ผมก็ใส่แต่สูตรเสมอครับรอบนี้ แต่ว่าคันเป็นหน้าแล้งเราต้องใส่ยูเรียผสมไปนำครับ เพื่อเร่งเครือเร่งยอดครับ อันนี้ผมปลูกห่างครับนี่เป็น นี่เบิ่งติครับผมว่าผมห่างมันสิชนกันแล้วครับบางที จักหน่อยแขนงแตกมานี่ก็ชนกันหนาตึกเลยพี่น้อง แนมเห็นแล้วครับบาดนี้ สุดแสงหูแสงตาครับพี่น้อง เอ้าก็คือผมว่าแหละครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลนะครับ เพื่อสิได้บ่บ่พลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ครับพี่น้อง มีอิหยังดีๆผมก็สิมาแนะนำมาอัปเดตให้เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ คันเราฉีดยาป้องกันเชื้อราคันบ่เป็นรานี่มันก็สิใบมันสิบ่เหลืองบ่ด่างครับ เอาเชื้อราให้อยู่ครับหน้าฝนนี่ครับ หลังฝนตก อืมฝนตกแล้วมื้อนี้มื้ออื่นผมก็สิฉีดครับแต่ว่าผมบ่ใส่หลายใส่น้อยครับ นะครับ ผู้ใดมีอิหยังดีๆก็แนะนำมาได้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ